สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้ พบกันในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับในสัปดาห์ที่สองเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านำเอาบทอ่านจากการต่อต้านเฮเลติกโดยนักบุญอิเรเนโอพระสังฆราชมา อ่านให้ฟังนะครับ ในหัวข้อบอกเอวาและ พระนางมารีพระคริสต์เจ้าเมื่อเสด็จมาในสิ่งสร้างของพระองค์เองในรูปแบบที่มองเห็นได้ก็ทรงรับการค้ำจุนจากสิ่งสร้างที่พระองค์ไม่ทรงค้ำจุนอยู่ ที่พระองค์ได้ทรงค้ำจุนอยู่ความนอบน้อมเชื่อฟังของพระองค์บนไม้กางเขนได้ทำลายความไม่นอบน้อมเชื่อฟังที่ต้นไม้ในสวนเอเดน ข่าวดีแห่งความจริงที่ทูตสวรรค์ได้นำมาแจ้งแก่พระนางมารีพรหมจารีที่นอบน้อมต่อคู่มั่นได้ลบล้างความผิดที่ปีศาจได้ล่อลวงเอวาหญิงที่มีสามีให้กระทำเอวาได้เชื่อคำหลอกลวงของปีศาจและหลบหนีพระเป็นเจ้าหลังจากที่ได้กระทำผิดโดยไม่นอบน้อมต่อพระดำรัสของพระองค์ ส่วนพระนางมารีได้รับข่าวดีโดยทางวาทะของทูตสวรรค์ และได้ให้กำเนิดพระเป็นเจ้าในความนอบน้อมเชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ เอวาหลงผิดไม่นอบน้อมเชื่อฟังพระเป็นเจ้าส่วนพระนางมารีเต็มใจนอบน้อมเชื่อฟังพระองค์ดังนั้นพระนางพรหมจารีมารีจึงกลับเป็นทนายของเอวา พระคริสต์เจ้าเองทรงรวบรวมทุกสิ่งให้เป็นหนึ่งเดียวโดยทรงรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระองค์ พระองค์ทรงประกาศสงครามกับศัตรูของเราทรงบดขยี้ศัตรูที่ทำให้เราตกเป็นทาสในอาดัมตั้งแต่แรกเริ่ม และทรงเหยียบหัวของมันตามพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่ตรัสกับงูว่า ในหนังสือปฐมกาล เราจะให้เจ้ากับหญิงนั้นเป็นศัตรูกันทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของเขาด้วย พงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแบน และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำผู้ที่รอคอยจะเหยียบหัวงูเป็นผู้ที่บังเกิด ตามรูปแบบของอาดัม จากสตรี ผู้เป็นพรหมจารีนี่คือพงพันธุ์ที่นักบุญเปาโลได้กล่าวถึงในจดหมายถึงชาวกาลาเทียว่า ธรรมบัญญัติจึงมีผลบังคับใช้จนกว่า พงพันธุ์ที่ได้รับพระสัญญานั้นจะมาถึงท่านแสดงให้เห็นเด่นชัดมากขึ้นในจดหมายฉบับเดียวกันนี้เมื่อท่านกล่าวว่าเมื่อครบกำหนด เวลาพระเจ้าก็จะทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติจากสตรีผู้หนึ่ง ศัตรูคงจะไม่ถูกปราบลงถ้าผู้มีชัยเหนือมันนั้นไม่ได้บังเกิดจากสตรี และเพราะโดยทางสตรีคนหนึ่งศัตรูได้มีอำนาจเหนือมนุษย์ตั้งแต่แรกเริ่มและตั้งตัวเป็นปรปักษ์ของมนุษย์ นี่เป็นเหตุผลที่พระคริสตเจ้าทรงเรียกพระองค์เองว่าบุตรแห่งมนุษย์ ในพระองค์พระเจ้าทรงสถาปนามนุษย์คนแรกขึ้นมนุษย์คนนี้ได้สืบเชื้อสายชาติมนุษย์ที่เกิดจากสตรี โดยความพ่ายแพ้ของมนุษย์คนหนึ่ง ทำให้มนุษยชาติเดินไปสู่ความตายในทำนองเดียวกัน โดยทางชัยชนะของมนุษย์คนหนึ่งก็ทำให้เราได้รับชีวิต ครับพี่น้อง นักบุญอิเรเนโอก็พูด เขียนบทความนี้เพื่อจะได้ ต่อต้านพวก heretic พวก heretic ก็คือพวกที่ต่อต้านพระศาสนจักรไม่เชื่อในเรื่องการความเชื่อที่แบบที่เราเชื่อกันตรงนั้นก็เป็นในพระเยซูเจ้าไม่เชื่อถึงพระแม่พระอะไรต่างๆเหล่านี้นะนักบุญอิเรเนโอก็เขียน เปรียบเทียบ เอวาสตรีคนแรกนั้นที่เกิดที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์กับ มาริยาแม่พระซึ่งอยู่ในพระธรรมใหม่เรียกเป็นแม่ของพระเยซูก็บอกว่า เอวานั้นได้ทำบาปสตรีคนแรกได้ทำบาปได้ทำผิดได้ไม่นบนอบเชื่อฟังพระเจ้าเราก็ทราบแล้วนะฮะกินผลไม้ในต้นที่พระองค์ห้ามนั้น และ ก็ได้ถูกลงโทษ ถูก ออกจากสวนสวรรค์แล้วรู้แล้ว ส่วนสตรีคนที่สองคือ แม่พระนั้นได้นอบน้อมเชื่อฟัง กระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และนางก็ได้รับชัยชนะ ปีศาจซึ่งเคยล่อลวงเอวาตั้งสมัยนั้นก็จะถูก เหยียบหัวให้บีแบน ให้บีแบนโดยสตรีคนที่สองนี่คือแม่พระเพราะนั้นเราจึงเห็นในรูปพระแม่มารีนะเราเห็นบางรูปก็มีแม่พระนั่นก็ที่เท้าของแม่พระก็มีการเหยียบงูไว้อะไรต่างๆเนี่ยนั่นก็เป็นที่มาใน คำสอนหรือว่าในพระสารในพระคัมภีร์นั่นเองนะก็ก็เขียนเพื่อจะได้รื้อฟื้นความตั้งข้อตั้งใจอะไรต่างๆความรู้ต่างๆนะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้อง เหตุที่เรา คาทอลิกนั้นเราก็ ถือว่าแม่พระนั้นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แม่พระนั้นเป็นผู้ที่ได้รับพระพรเป็นมนุษย์ที่ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าและได้เอาชนะ ความไม่ดีต่างๆเอาชนะบาปและความผิดแล้วก็ได้เอาชนะปีศาจ ในเวลาเดียวกันก็ได้ปกป้องปกปักรักษาลูกๆของพระนางคือนอกจากพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นบุตรของพระนางแล้วก็พวกเราทุกคนด้วยก็ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าให้เป็นลูกของพระแม่โดยผ่านทางนักบุญยอห์นแต่เราก็ทราบที่กางเขนคงไม่ต้องอธิบายมากดังนั้นเองนี่คือเหตุผล ที่เรามีความรักความเชื่อและความ ยินดีชื่นชมยินดีในพระแม่มารีนะครับเพราะนั้นขอให้พระแม่มารีนั้น มาประทานกำลังกายกำลังใจให้เราได้เตรียมตัวที่จะต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าอย่างดี ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด